สวัสดีค่ะ พบกับห้องสื่อครูแอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาสอนเทคนิค การ สอนออนไลน์นะคะ ผ่านเว็บ CANVA นะคะ ค่ะเป็นงานอัปเดตล่าสุดจากเว็บ CANVA นะคะ ก็คือก่อนอื่นเราก็มาล็อกอินนะคะ แล้วก็เข้ามาที่งานออกแบบของเรานะคะ ที่เราได้ทำการออกแบบไว้นะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ออกแบบก็สามารถออกแบบงานก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการบันทึกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่งานที่เราออกแบบไว้แล้วก็เตรียมทำการสอนนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นอันที่ครูแอนเตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ ค่ะที่จะทำ อัดคลิปในการเป็นสื่อการสอนวันนี้นะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะไปที่ จุดสามจุดด้านบนนี้นะคะ ค่ะแล้วก็เลือกการนำเสนอและบันทึกค่ะ จากนั้นจะมีปุ่มสีสีม่วงนี้นะคะ ไปที่สตูดิโอบันทึกงานนำเสนอ คลิกเลยค่ะ CANVA ก็จะถามว่า ต้องการใช้ไมโครโฟนของคุณและใช้กล้องถ่ายรูปของคุณเราก็กดอนุญาตนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาตั้งค่ากล้องแล้วก็ไมโครโฟนนะคะ แล้วก็กดเริ่มการบันทึกค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะโชว์หน้าจอนะคะของสไลด์ที่เราได้ทำการเตรียมไว้แล้วนะคะค่ะเราก็จะมาทดสอบการสอนออนไลน์นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับห้องสื่อครูแอนนะคะกับสื่อการเรียนรู้สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะไปที่สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ค่ะเราก็ทำการอัดคลิปวิดีโอการสอนของเราไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะและสังเกตนะคะว่าปุ่มด้านบนนะคะจะมีปุ่มการหยุดชั่วคราวนะคะ อ่าแล้วก็ แล้วก็ปุ่มสิ้นสุดการบันทึกนะคะเดี๋ยวเราจะทำการกดปุ่มสิ้นสุดการบันทึกกันค่ะ ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการอัปโหลดการบันทึกนะคะ ค่ะ ลิงก์บันทึกของคุณพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ทำการบันทึกแล้วก็กดออกค่ะ หรือท่านใดจะคัดลอกลิงก์นะคะ เพื่อนำไปให้นักเรียนหรือว่าคุณครูท่านอื่นได้เข้ามารับชม ก็กดตรงคัดลอกลิงก์นะคะ ตอนนี้ครูก็จะทำการบันทึกแล้วก็ออกค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นตัวอย่างคลิปอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็จะทำการดาวน์โหลดการบันทึกลงไว้ที่คอมเราค่ะ ไฟล์ที่ได้นะคะจะเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเลือกนะคะว่าเราจะบันทึกไว้ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะเซฟไว้ที่ Desktop ค่ะ เป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ค่ะ ชื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะโชว์หน้าจอนะคะ ของสไลด์ที่เราได้ทำการเตรียมไว้แล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะมาทดสอบการสอนออนไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับห้องสื่อครูแอนนะคะ กับสื่อการเรียนรู้สิ่งแวดล้อม อ่า สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ไปที่สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็ทำการอัดคลิปวิดีโอการสอนของเราไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ และสังเกตนะคะว่าปุ่มด้านบนนะคะ จะมีปุ่มการหยุดชั่ว แล้วก็ปุ่มสิ้นสุดการบันทึกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการกดปุ่มสิ้นสุดการบันทึกกันค่ะ
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามข่าวสารดีๆนะคะ แล้วก็เทคนิคดีๆจากห้องสื่อครูแอนนะคะ สวัสดีค่ะ